ดรบุ๊ไปไหนอะ โอเคโอเคอ่ะ มาอาจารย์ อาจารย์สมเด็จเข้ามาก่อนโอเค
โอ้แค่เดี๋ยวก็
เป๊ปซี่
อาจารย์เดี๋ยวเขาจะร้องเพลงหนึ่งเพลงขอบคุณค่ะ
อ๋อ ยูบุ อ่า
โอบูอูจาเม โอบูอูจาเม โอ
โอเค อ่าฟานถ่ายเสร็จเดี๋ยวบังคับไปนะ ยูบุไปไหนนะ
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
แค่เดี๋ยวแค่
อ๋อเนี่ยรอบนี้
ธนากร
ธนากร
อันนี้เกิดตอนที่อะไรนะ น้ำมาค่ะ
ประมาณห้าคนแล้วก็
ได้ได้
อ่ะ
ก็เดี๋ยวหนูขอพูดนิดหนึ่งนะคะในนามพี่น้องชนเผ่า ค่ะในนามพี่น้องชนเผ่าลาหูนะคะ ก็ขอบคุณอาจารย์และก็ทีมงานทุกท่านมากนะคะ ที่มาช่วยเหลือพี่น้องชนเผ่าเนาะเพราะว่าพวกเราเป็นชนเผ่ากลุ่มน้อยที่อยู่ในประเทศไทย ก็ มีประมาณแสนกว่าคนที่อยู่ในประเทศไทยค่ะ ก็ขอบคุณมากที่ท่านให้ความช่วยเหลือมาอย่างพี่น้องของเราหลายครอบครัวบอกว่าได้หม้อหุงข้าวแล้ว ได้หุงข้าวกินแล้ว ตอนแรกหม้อหุงข้าวไม่มี แล้วกำลังคิดว่าจะทำยังไงหลายหมู่หลายคนกำลังวิตกกังวลค่ะ เพราะว่าได้รับความสูญเสียเยอะค่ะก็ขอบคุณมากวันนี้ก็เอาผ้าห่มมาให้อีกอ่าหน้าหนาวที่นี่ก็จะหนาวมาก แล้วก็พี่น้องชนเผ่าเนี่ยมีลูกเยอะค่ะ <laughs> มีลูกเยอะค่ะ เวลามีลูกเยอะถ้าเป็นผ้าห่มนะคะเขาถ้าบ้านที่มีลูกหลายคนเขาก็จะต้องนอนด้วยกัน
อ๋อนอนด้วยกัน
เวลาหน้าหนาวหนาวมากค่ะ เพราะฉะนั้นผ้าห่มนี่ก็มีความจำเป็นสำหรับพี่น้องชนเผ่าที่อยู่บนดอยค่ะ
ครับ
ค่ะก็ขอบคุณมากเลยนะคะขอพระเจ้าอวยพร
ได้เดี๋ยวถ้าหากว่าฤดูหนาวอาจจะขึ้นมาอีกนะครับ อาจจะขึ้นมาเยี่ยมเยียนอีกครับครับ
คนก็ลาหูนะ โอเคครับ
โอเคครับผมไปเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างครับ
งั้นจะถ่ายวีดีโอไว้นะจะจะถ่ายภาพ
ขนม ลาหูค่ะ
ลาหูครับ
ลาหูก็คือมูเซอร์ค่ะ
ลาหู
เอาให้ให้ให้อาจารย์พูดนิดหนึ่งแล้วก็
ลาหูครับลาหู
ครับ
ให้ผู้ช่วยพูดนิดหนึ่งเนาะ
โอเคได้ครับได้
ค่ะ
ต้องเรียกให้ถูกว่าลาหู
ครับเดี๋ยวยืนอ่ายืนด้วยครับ
เอาถ่ายถ่ายวิดีโอนะคะ
อ่า ไม่ไม่ติดแล้วไปแล้วไปแล้ว ฮะ เอ่อ อ่าเดี๋ยวครับ
กาตากาตาให้หัว
โอเคนะ โอเคครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับขอสวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ตำบลบ้านโป่งอำเภอเวียงป่าเป้าบ้านห้วยทรายขาวนะครับตอนนี้
บ้านห้วยทรายขาว จังหวัดเชียงราย
ผมก็อยู่กับผู้ช่วยจำลองนะผู้ช่วยจำลองแล้วก็พี่น้อง
ชนเผ่าลาหู
ในหมู่บ้าน ชนเผ่าลาหูที่บ้านห้วยทรายขาวนี้ครับซึ่งบ้านห้วยทรายขาวเนี่ย ได้รับผลกระทบจากน้ำป่าไหลหลากแล้วก็ดินสไลด์เนี่ย ค่อนข้างรุนแรงมากเส้นทางที่เข้ามาเนี่ยเมื่อกี้เรายังหวาดเสียวเลยนะครับ
ยังไม่เรียบร้อยเลยครับ
ยังไม่เรียบร้อยใช้เวลาตั้งแต่วันที่เกิดเหตุจนถึงวันนี้ซึ่งรายละเอียดเดี๋ยวผมย้ายทางผู้ช่วยเนี่ยได้รายงานให้พี่น้องรับทราบอีกครั้งนึงเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้เราก็ได้ฝากของนะครับด้วยความห่วงใยจากสภาเครือข่ายช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมสำนักจุฬาราชมนตรีแล้วก็ทางมูลนิธิคนช่วยคนนะครับได้ฝากมากับอาจารย์ทั้งสองท่านนะครับ
สมเด็จค่ะสมเด็จค่ะค่ะ
อาจารย์สมเด็จและก็ทาง
สุนิธาค่ะ
สุนิธาด้วยนะครับฝากมาทางนี้ส่งมายัง
ค่ะ
บ้านห้วยทรายขาวที่นี่นะครับวันนี้เราอยู่กับผู้ช่วยซึ่งรับรู้เหตุการณ์ตั้งแต่วินาทีแรกนะครับซึ่งเราไม่สามารถที่จะถ่ายทอดออกไปได้หมดนอกจากว่าคนที่อยู่ในพื้นที่ท่านได้ดูแลพี่น้องอย่างไรเหตุการณ์เกิดขึ้นอย่างไรนะครับช่วงนี้เดี๋ยวเราให้ท่านผู้ช่วยได้คุยกับพี่น้องหน่อย
ครับสวัสดีครับผม สวัสดีท่านอาจารย์
ครับ
แล้วก็ท่านอาจารย์ที่ประสานงานนะครับ
ครับ
ผมตัวแทนหมู่บ้านห้วยทรายขาวนะครับผู้ช่วยจำลองจองล่านะก็ เมื่อต้นก็มีความรู้สึกยินดีที่ทางอาจารย์และก็ทีมงานนะครับที่เข้ามาดูแลชาวบ้าน
ครับ ครับ
ต่างๆที่ในเรื่องของการเกิดอุทกภัยในครั้งนี้
ครับ
ในส่วนของผมนะครับ การเกิดอุทกภัยในครั้งนี้ ถือว่าหนักหนาสาหัส ตั้งแต่ที่ เคยเจอมานะครับในหมู่บ้านนะครับ
ครับ
การเกิดครั้งนี้เกิดเนื่องมาจากว่าในสภาพพื้นที่ที่เราอยู่เป็นพื้นที่ที่สมบูรณ์ในเรื่องของการป่าไม้ต่างๆนะครับ
อืม
ซึ่ง การเกิดครั้งนี้เราก็ไม่คาดฝันมันจะเกิดขึ้นแบบนี้ เราคิดว่าเราดูแลป่าเต็มที่ แต่เมื่อป่านั้นอิ่มสมบูรณ์ หรือว่าฝนฟ้าที่ตกลงมาตาม อากาศมันเกินปริมาณที่จะรับได้ ก็เลยทำให้ป่าที่เรารักษา สมบูรณ์ที่สุดนั้นถลาย ลงมาสู่แม่
ซึ่งซึ่งจากที่เห็นเนี่ย
ใช่ครับ
ไม่ใช่เป็นที่ทำกินนะครับ
ใช่ไม่ใช่ที่ทำกินเป็นผืนป่าธรรมชาติที่เราทำแนวกันไฟที่เราดูแลกันทุกปี
เป็นผืนป่าธรรมชาติเลยที่พังลงมา
แล้วก็เราไม่คาดคิดว่าจะเกิด แต่เมื่อเกิดมาแล้วปัญหาเกิดขึ้นวันเช้าวันที่ ยี่สิบสาม ช่วงระหว่างเจ็ดโมงถึง
อืม ครับ
เก้าโมงทำให้น้ำป่านั้นมันเกิด ไหลขึ้นรุนแรงมาก แล้วก็ทำให้ได้ได้ยินเสียงคล้ายๆระเบิด คล้ายๆว่าเสียงดังต่างๆ ที่ออกมาจากตามธรรมชาติที่ได้ไหลลงมา
ครับ
แล้วก็ชาวบ้านก็ได้มีการ พูดให้อพยพด่วนที่สุด
ประกาศให้อพยพตอนนั้น
ก็ ใช่ก็ก่อนหน้านั้นก็บอกกันว่าให้ขึ้นที่สูงแล้ว แต่ว่าเนื่องจากว่าได้ยินเสียงนั้นให้อพยพขึ้นที่ปลอดภัย แต่ก็มีรู้สึกเสียใจนะครับที่ ท้ายหรือว่าติดน้ำลำห้วยชาวบ้านที่บ้านหลังหนึ่งที่ไม่สามารถหนีทันในการเกิดครั้งนี้ก็มีการสูญเสียไปท่านหนึ่งนะครับ
อืม
ซึ่งเป็นผู้สูงอายุ
ครับ
หกสิบสาม ปี ชื่อนายจัดสอจัดทราย อันนี้ก็ต้องแสดงความเสียใจต่อครอบครัวและก็ญาติพี่น้อง
ครับ
ในเบื้องต้นด้วย
ครับ
แล้วในส่วนอื่นๆสำหรับคนบาดเจ็บเรื่องของคนท้อง แล้วก็คนบาดเจ็บต่างผมก็พยายาม safety กลุ่มคนเหล่านั้นเบื้องต้นตั้งแต่วันที่เกิดเหตุ ด้วยการเดินเท้า
หกถึงแปดชั่วโมง
เส้น หกถึงแปด ชั่วโมง ปิดเส้นทางตายหมด
อืม
เรื่องของการสื่อสารเรื่องของการ ช่วยเหลือจากหน่วยงานต่างเรื่องของฮอไม่สามารถเข้ามาในพื้นที่ได้เลย
ครับ ครับ
ซึ่งเหมือนกับว่าเราเริ่มนับศูนย์ใหม่ตั้งแต่นั้นมา
อืม
เราก็พยายาม save ชาวบ้านที่มีแรงมีกำลังเพื่อที่จะเอาคนกลุ่มที่มีปัญหาออกไปกลุ่มแรกคือคนท้องคนเจ็บสาหัสเราก็สามารถออกไปได้วันแรกวันที่สองก็เริ่มดำเนินการเรื่องของถุงยางชีพเข้ามา
ครับ ครับ
แล้วก็ทำให้คนป่วยเพิ่มขึ้นคนบาดเจ็บแล้วก็ออกไปทุกวันทุกวันแล้ววันที่สามสี่เราก็อพยพคนที่มีความจำเป็นต้องอพยพในเรื่องของ
ครับ ครับ
คนอ่อนแอหรือว่าคนที่วิตกไปอยู่อพยพที่บ้านโป่งให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้
อืม ครับครับ
ใช้เวลากี่วันกว่าเส้นทางจะเปิดรถจะเข้ามาได้ครับ
ใช้เวลาสำหรับในการเปิดเส้นทางได้
ครับ
เกือบเกือบสองอาทิตย์
อืม
แล้วกำลังเปิดเส้นทางได้ณปัจจุบันคือประมาณได้แค่สี่วันนี้วันที่สามสี่
ครับ
ซึ่งก็ยังไม่ได้สมบูรณ์แค่รถวิ่งผ่าน
ซึ่งไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันตรายสุดถ้าฝน
ครับ
ครับ
ตกมาก็
กลัว
ยังมีความเสี่ยง
อา ยังมีความเสี่ยง
ลงมาเรื่อยๆ อย่างที่ท่านได้ลงมา
ครับ
อันนี้คือความเสี่ยงในเรื่องของเบื้องต้น แล้วก็มีความกังวลอยู่ว่า ต่อจากนี้เราจะทำยังไงต่อไปแผนที่ บ้านเรือนสิบ สิบสองหลังที่สิ้นเชิญ
อืมที่เสียหาย
แล้วก็บ้าน
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ แล้วก็บ้านเรือนอีกที่ยังส่วนได้รับผลกระทบ
ครับ
เรื่องของเสียหายบางส่วน แล้วก็ชาวบ้านที่อยู่ในชุมชนเนี่ยได้รับผลกระทบอย่าง
ครับ
เหมือนกันหมดคือจิตใจคือ
อืม
สภาพจิตใจ
ไปหมดแล้ว
ครับสภาพ
อืม
ใช่
จิตใจ
บางคนนอนไม่หลับไม่สบายไปเลยค่ะ
แล้วก็ ใช่
ครับ
เครียดกลัว
โครงสร้างพื้น
ใช่แล้วก็
กังวล
ฐาน
โครงสร้างพื้นฐานเรื่องของการฟื้นฟูเรื่องของท่อน้ำเรื่องของอาชีพนี่ก็จำเป็นมากเพราะหลังจากนี้
อาชีพ
ก็อยากให้ภาคส่วนทุกภาคส่วนหรือว่าหน่วยงานต่างๆที่เข้ามาดูแลก็อยากให้ทุกภาคส่วนไม่ว่าภาคส่วนไหนที่เข้าเข้ามาบูรณาการร่วมกันก็ยินดี
อืม ครับ ครับ
ขอบคุณอย่างสูงเบื้องต้น
แล้วก่อนหน้านี้มี มี มีองค์กรเข้ามาช่วยเหลือเยอะไหม เพราะผมดูแล้วว่าเส้นทางที่เราเดินทางเข้ามาเนี่ยต้องใจถึงถึงจะเข้ามาได้
ใช่ถึงได้บอกอาจารย์
เมื่อ
ก็ถามว่ามีมีครับ แต่ว่าเนื่องจากว่าทั่วเชียงรายมีพื้นที่ที่เกิดเหตุ
เออ เยอะมาก
เยอะมากก็เลยกระจายกระจายช่วยให้เปิดทางให้เข้าได้ก่อนเป็นเบื้องต้นหลังจากนั้นก็ต้องวางแผนว่า
ครับ อ่า ครับ ครับ
ไม่รู้ว่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมเพราะว่ามีมีเยอะจริงที่เชียงรายก็เข้าใจ
ครับ ครับครับ
ในเบื้องต้น แต่ก็ที่นี้ก็หนักอีกส่วนหนึ่ง แล้วก็การสื่อสารออกไปสำหรับสื่อก็ไม่ไม่ไม่เท่าที่ควรไม่มีเลยเอาพูด
ครับ ครับ
พอเข้ามาไม่ได้
ง่ายๆคือ
เอ่อเดี๋ยว
ด้วย
ใช่
เราขอเป็นสื่อหนึ่งในการที่จะสื่อให้พี่น้องได้รับรู้ถึงเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับ
ใช่ใช่ค่ะ ใช่หนูก็พยายามเอารูปเข้าเข้าสื่อให้พี่น้องได้เห็นเนาะเพราะว่าคนบางคนเขาก็อยากจะช่วยเนาะแต่ว่าเขาไม่รู้เพราะทาง
อ่า ครับ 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 ใช่
อาจารย์ครับ
นี้ก็ส่งสื่อมาไม่ได้ค่ะ
ครับทีนี้
แล้วก็
สภาเครือข่ายและมูลที่คนช่วยคน
ครับ
เราจะช่วยเหลือยังไงได้บ้างครับ
เอ่อก็คือก่อนหน้านี้ทางสภาเครือข่ายเอ่อได้ส่งหม้อหุงข้าวมานะหม้อหุงข้าวแล้วก็ทางมูลที่คนช่วยคนก็ให้จัดถุงยังชีพมาแต่เราก็ยังอดเป็นห่วงไม่ได้เราก็ยังอยากจะเข้ามาอีกถ้ามีโอกาสนะวันนี้ก็เลยเรานำผ้าห่มมาจากชมรมมุสลิมะห์นราธิวาสด้วย
ปลายฝนต้นหนาวพอดี
และก็จากมูลนิธิคนช่วยคนด้วยครับ
อืม
รวมกันและก็สภาเครือข่ายแล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้หลังจากที่ฟังเรื่องราวของทางผู้ช่วยแล้วบอกว่าพี่น้องลำบากเรื่องน้ำ ก็เลยท่อน้ำผมเห็นว่ามีผู้บริจาคมา หนึ่งพัน เส้นเดี๋ยวผมให้อีก หนึ่งพัน เส้น
อืม
นะครับครับครับ
ค่ะ
หนึ่งพันเส้น
โอ้โหจ้าก็เป๊ะเอ๋ที่ที่ชอบไปล่าเจ๊ที่จะ
อ่า ครับ ครับอ่าก็เดี๋ยวหลังจากนี้อยากจะให้ท่านประธานฝ่ายในประเทศเนี่ยอ่าดรวุฒิศักดิ์เนี่ยได้พูดให้กำลังใจและก็สื่อสารไปยังพี่น้องของเราภายนอกด้วยครับอาจารย์ครับ
ครับก็ก่อนอื่นก็ต้องให้กำลังใจนะครับกับพวกเราทุกคนนะครับแล้วก็ ที่ผ่านมาก็เห็นพวกเราเข้มแข็งนะครับมีผู้นำที่เสียสละ
ครับ
นะครับแล้วก็ได้ช่วยกันนะครับอันนี้เป็นเป็นต้นทุนที่สำคัญมากๆนะครับส่วนภายนอกเนี่ยก็คงจะได้มาช่วยกันตามกำลังและผมก็อยากจะเรียนไปยัง พี่น้องนะครับที่อยู่ด้านนอกนะครับที่ เรา ยังอยู่กันไม่ได้มีภาวะอะไรมากมายนักเนี่ยนะครับก็อยากให้ช่วยกันบริจาคนะครับเพื่อจะสนับสนุนคงไม่ใช่ที่นี่ที่เดียว
ครับ
รวมทั้งเชียงรายแม่สายเชียงใหม่
เชียงใหม่
นะครับแล้วก็คงต้องเตรียมไว้สำหรับพื้นที่ภาคใต้เช่นเดียวกัน
ครับ ครับพื้นที่ภาคใต้
นะครับเพราะเราจะเข้าสู่ฤดูกาลของ
ครับ
ภัยพิบัตินะครับซึ่งวันนี้ก็ดีใจมากๆที่ได้มาเยี่ยมพี่น้องตรงนี้นะครับซึ่งเป็นชนเผ่า
ลาหู
ลาหู
ครับ
ชน คนเมืองรู้จักในนามของ
ในนามมูเซอร์ค่ะ
มูเซอร์นะครับ
ครับแต่
ค่ะ
แต่ว่า
ว่าเขาเรียกเขาว่าลาหู
ก็ลาหูนะครับ
ลาหูค่ะเพราะเราเรียกตัวเองว่าลาหูค่ะ
แล้วก็ครับเป็นชุมชนพี่น้อง คริสตศาสนานับถือศาสนาคริสต์นะครับตรงนี้
ค่ะ ศาสนา
ครับ
นะครับก็อยู่กันห้าสิบกว่าครัวเรือนนะครับวันนี้ก็ดีใจมากๆที่ได้เป็นตัวแทนของพี่น้องข้างล่างได้มีโอกาสมาเยี่ยมนะครับแล้วก็นำความช่วยเหลือจากพี่น้องมานะครับแล้วก็โอกาสต่อไปนะครับก็คงจะได้มาเยี่ยมนะครับอาจจะอาจจะมาเยี่ยมในหน้าหนาว
ครับ ครับ อ่าครับ
นะครับ เราเราคนข้างล่างเนี่ยอยากจะมาสัมผัส
ครับ
แต่ทางนี้เนี่ยอาจจะมีความรู้สึกว่าหน้าหนาวมาแล้วก็ทุกข์ทรมานนะครับความรู้สึก
ยินดีต้อนรับ
ครับ
ต่างกันเราเนี่ยอยากจะมาสัมผัสนะครับก็ขอให้พระเจ้านะครับได้ได้ดูแลพวกเรานะครับแล้วก็ได้ฟื้นฟูให้เร็วที่สุดนะครับเพื่อได้กลับมาใช้ชีวิตให้ปกติโดยเร็วที่สุดนะครับขอบคุณมากครับ
ครับ ครับ
เราใช้ทับเปี้ยละเจ้
ครับ โอเคครับก็วันนี้ก็เป็น อีกพื้นที่หนึ่งนะครับที่เราได้ลงมาให้การช่วยเหลือ จากสภาเครือข่ายช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมสำนักจุฬาราชมนตรีนะครับและก็ทางชมรมมุสลิมะนราธิวาสที่ได้ฝากของมายังเราด้วยเพื่อส่งมายังถึงมือพี่น้องลาหูที่บ้านห้วยทรายขาวที่นี่นะครับและต้องขอขอบคุณอาจารย์สมเดชและก็
ค่ะ
น้องสุนิตาหรือว่าน้องโบนะครับที่อำนวยความสะดวกและประสานงานให้เราเข้าถึงพื้นที่และก็ฝากพี่น้องทุกคนที่นี่เราขอขอบคุณสภาเครือข่ายช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมสำนักจุฬาราชมนตรีและองค์กรภาคีเครือข่ายที่อยู่ภายใต้สภาเครือข่ายประมาณ
ค่ะ
สี่สิบห้า องค์กรนะครับตอนนี้ก็แยกย้ายกันไปช่วยตามพื้นที่ต่างๆในประเทศไทยที่ได้รับภัยพิบัตินะครับก็ฝากให้เราเป็นพี่น้องกันนะครับก็เดี๋ยวแล้วก็
我要你可以有这，要搞来阿妈超这个嘞，
เราก็ให้กำลังใจนะ ให้กำลังใจกันทุกคนก็เดี๋ยวโอกาสข้างหน้าเราคงจะได้เจอกันใหม่ครับวันนี้ให้กำลังใจทุกคนขอบคุณครับ
阿帮帕萨个我要你可以有这。阿布จ้า 阿布จ้าก็จะ
ครับ ว่าอะไรนะ โอฮูจ้า ออโปฮูจ้านั่นอีกทีหนึง เอาภาพนิ่งก่อนเอาภาพนิ่งเรียบร้อยยัง
เอากดไลค์ให้หน่อยกดไลค์ให้หน่อย เอาแล้วผัวแต่ตัวเลย อยู่ออกกับหุบไปแล้วบอกคุณแม่ อาจารย์มานั่งพักกันเลย
ว่าที่ทั่วมุสลิมสามารถจะ